อย่างแรกต้องขอปรบมือให้ก่อนนะครับว่าทีมนี้มันมาถึงจุดนี้ได้จริงๆ เวลาผ่านไปข้อมูลก็อัปเดตมามากขึ้นแล้วก็อย่างว่าแหละครับเกมมันก็อัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะผมเองเนี่ยแหละที่ช้าจนไม่ได้งอกอะไรออกมา อย่างที่เห็นในปกคลิปครับว่าคราวนี้เราจะมาในเรื่องของทีม Metis แต่อย่าเพิ่งคิดว่าเนื้อหาจะเป็นแบบคลิปก่อนหน้าที่เคยทำไปก่อนแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แชร์คลิปนั้นด้วยนะครับเพราะว่าลงทุนไปพอสมควรแล้วก็ได้กระแสตอบรับมาตามนี้ ทีม Metis นี้ก็มีเนื้อหาเพิ่มมากยิ่งขึ้นของรักเอ่ยค่า MBTI ของทั้ง3คนที่ก็อัปเดตมาแล้วทำให้ในคลิปก่อนหน้าไม่มีข้อมูลเหล่านี้ มีบทบาทมากยิ่งขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นการไปโผล่ใน collab ถึงจะไม่ได้ทำอะไรมากแต่ก็ถือว่าโผล่มามีซีนหรือแม้แต่เนื้อเรื่องหลักหลังจากบท 18 แล้วก็ยังกลับมามีบทได้อีกรอบหนึ่ง
シンデレラ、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 シンデレラ。わかった、行くわ。行けばいいのでしょ。
อย่างในบทล่าสุดก็ถึงกับงอกร่างใหม่มาอัดหน้ากันเลยทีเดียวแล้วคือแบบโคตรเท่
ヒーロー？あんなのが？え？一体何を？ヒーロー見参。
ส่วนอีกคนก็มาแบบทรหดนิดนึง
よし。
แต่ในเมื่อมีร่างใหม่รายละเอียดใหม่ก็น่าสนใจพอสมควรซึ่งมันก็ดันมีเรฟตำนานซะด้วยในวันนี้ผมจะมาแบบเบาๆสบายๆชิลๆกันสักหน่อยละกันนะครับว่าร่างใหม่ที่พัฒนาขึ้นมานี้มันมีอะไรเกี่ยวกับตำนานที่น่าสนใจกันบ้าง ขอดีต้อนรับเข้าสู่ Laboratory of Proportionem นำทางในผม Direlore เรามาดูคนแรกกันครับอย่างลาปลาส เรามาเริ่มจากอะไรที่มันง่ายๆกันสักหน่อยที่สามารถสังเกตได้กันก่อนแล้วกันนะครับ หากเราลองสังเกตที่ต้นขาของเธอเราจะได้เห็นอุปกรณ์ที่จะมีตัวอักษรเขียนเอาไว้ว่ามโยเนีย จากชื่อนี้คนที่พอผ่านตาคงจะรู้แล้วว่ามันก็เป็นชื่อของค้อนของเทพเจ้าสายฟ้าในตำนาน Norse อย่างเทพเจ้าทอร์เดี๋ยวผมจะขอเล่าถึงตำนานการเกิดของไอเทมชิ้นนี้หน่อยแล้วกันนะครับซึ่งมันก็คงจะยาวกว่าส่วนอื่นด้วยแหละ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วโลกิเทพแห่งการหลอกลวงที่เรารู้จักกันดีได้เกิดไอเดียสุดกวนส้นตีนโดยแอบย่องเข้าไปในห้องนอนของซิฟนะครับภรรยาของทอขณะที่นอนหลับอยู่โดยตัวเขาเองเห็นว่าซิฟมีผมที่ยาวสีทองสลวยจึงคิดว่าคงจะตลกดีถ้าตัดมันทิ้งคิดอะไรของมึงวะเนี่ยผู้หญิงบางคนแค่จับผมเขาก็โมโหแล้วนะมึงตัดเอาซะเสียเลยพอเช้ามาได้เห็นผลของการกระทำแน่นอนครับว่าไม่มีใคร happy รวมถึงทอผัวเขาก็ด้วย ทอโกรธมากถึงขั้นบอกได้ว่าจะหักกระดูกของโลกิทุกส่วนของร่างคือกูจะเอามึงให้เละ จนตัวของโลกิต้องวิงวอนขอเมตตาขอโอกาสให้ข้าสักหน่อย เลยบอกว่าจะออกเดินทางไปยังอาณาจักรคนแคระอย่างสวาทันไฮเพื่อหาวิธีแก้ไขและให้มันออกมาดียิ่งกว่าเก่าซะอีก โลกิออกเดินทางไปพบกลุ่ม Sons of Ivaldi กลุ่มของคนแคระมากฝีมือโดยขอให้ช่วยสร้างสิ่งที่จะแก้ไขปัญหาผมของซิฟรวมถึงของวิเศษอีกจำนวนหนึ่งนำเอาไปมอบให้เทพแลกกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ สัญญาก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่มันก็ไม่ได้หยุดแค่นี้ โลกิได้ไปหาคนแคระอีกกลุ่มหนึ่งอย่างสองพี่น้องบล็อกเกอร์กับซินดริ เงื่อนไขก็เหมือนกันครับขอให้สร้างของวิเศษออกมาแบบเดียวกับก่อนหน้าแลกกับสิ่งที่พวกเขาต้องการ ซึ่งบล็อกเกอร์ก็ต้องการการแข่งขันที่มีการเดิมพันโดยเลือกของรางวัลเป็นหัวของโลกิเอง โลกิไม่มีทางเลือกและก็มั่นใจว่าคงจะไม่ได้แพ้ก็เลยตอบตกลงไป ทางฝั่ง Sons of Ivaldi ได้สร้างวิกผมจากทองคำที่ตีเป็นเส้นบางและมีน้ำหนักเบาราวกับเป็นเส้นผมจริงๆซึ่งวิกผมอันนี้ถ้าหากนำไปสวมใส่มันก็จะงอกกลายเป็นผมจริงๆได้ทีนี้ก็แก้ปัญหาได้ละของถัดไปที่สร้างออกมานั่นก็คือเรือไวกิ้งลำยาวที่มีน้ำหนักเบาสามารถพับเก็บได้เหมือนผ้าและสามารถใส่ในกระเป๋าแบบพกพาและเมื่อออกเดินเรือก็จะมีลมที่คอยช่วยอำนวยในการเดินทางอยู่ตลอดเวลาโดยเรือนั้นถูกตั้งชื่อว่าสคริบาเนีย ที่จะเป็นเรือของเทพเจ้าเฟรนะครับและของวิเศษอย่างสุดท้ายก็คือหอกที่ไม่ว่าต่อให้โยนยังไงก็จะโดนเป้าหมายอย่างแน่นอนอย่างหอกกุงเนียที่เราจะรู้จักกันในนามหอกของโอดินนั่นเองครับ ทางอีกฝั่งหนึ่งสองพี่น้องบล็อกเกอร์และซินดริก็เป็นยอดฝีมือไม่ต่างกันโลกิจึงพยายามไปก่อกวนเป็นการกันเหนียวไว้ ระหว่างที่สองพี่น้องทำงานตัวของโลกิก็แปลงร่างเป็นแมลงวันเพื่อบินสังเกตการและก่อกวน ในขณะที่ซินดริกำลังดึงของออกมาจากเตาโลกิที่เป็นแมลงวันก็บินเข้าไปกัดมือแต่ก็ไม่สามารถหยุดปณิธานอันแน่วแน่นี้ได้ สิ่งที่ออกมาก็คือหมูป่าทองคำที่จะเปล่งแสงสว่างในความมืดและวิ่งไวได้เร็วกว่าม้าไหนๆไม่ว่าจะเป็นในน้ำหรือในอากาศอย่างกูลินบูสติ ที่จะเป็นหมูป่าข้างกายของเฟรเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์และความเจริญที่ก็จะเป็นเจ้าของของไอเรือก่อนหน้า ในเมื่อกวนซินดริไม่ได้จนของวิเศษเสร็จไปอย่างหนึ่งแล้วจึงหันไปกวนบล็อกเกอร์ที่กำลังทำงานเกี่ยวกับการเป่าลมโดยการบินไปกัดที่คอแต่ก็ยังไม่สามารถรบกวนได้อยู่ดีจนของวิเศษอีกอย่างออกมาเป็นแหวนวิเศษที่เมื่อผ่านค่ำคืนที่9จะมีแหวนอีก8วงหยดลงมาจากแหวนเดิมซึ่งแหวนนี้มีชื่อว่าดรอเนีย และจะถูกครอบครองโดยโอดิน แต่สองพี่น้องยังไม่หยุดแค่นั้นและกำลังจะสร้างของวิเศษชิ้นที่3ซึ่งของชิ้นนี้ซินดริบอกว่าจำเป็นจะต้องใช้ความละเอียดอ่อนและถ้าหากผิดพลาดเพียงน้อยนิดก็อาจส่งผลถึงความเสียหายอันใหญ่หลวง โลกิได้ยินดังนั้นจึงใช้ร่างแมลงวันของตัวเองบินเข้าไปซัดเบ้าตาของบล็อกเกอร์บดบังทัศนวิสัยจนทำให้เขาเป่าลมในเตาหลอมมากกว่าปกติจนออกมาเป็นค้อนที่จะโจมตีได้โดยไม่พลาดเป้าและเมื่อขว้างออกไปก็จะกลับมาสู่เจ้าของปัญหาก็คือตัวด้ามของค้อนมันดันสั้นกว่าปกติซึ่งนี่ก็คือค้อนมโยเนียถึงแม้ว่าจะเห็นในข้อผิดพลาดของผลงานแต่สองพี่น้องก็ยังคงมอบสิ่งนี้ให้กับเทพโดยมั่นใจในคุณภาพและต้องการสิ่งตอบแทนเป็นหัวของโลกิ เมื่อของวิเศษของทั้งสองฝ่ายไปถึงที่แอสการ์ดเพื่อให้เทพเจ้าตัดสิน โอดินก็จะได้รับหอกและแหวน เฟรจะได้รับเรือและหมูป่า ซิฟก็จะได้เส้นผมทองคำและทอก็จะได้ค้อนมโยเนียนี้ไป ซึ่งเขาบอกว่านี่จะเป็นอาวุธที่ดีที่จะช่วยเขาต่อสู้กับศัตรูของเขาอย่างพวกโยทันได้ โดยหลากหลายเหตุผลเหล่าเทพจึงตัดสินให้สองพี่น้องบล็อกเกอร์และซินดริเป็นฝ่ายชนะ ทีนี้ก็ได้เวลาทวงสัญญามันที่ไอ้บักหำ ทั้งสองพี่น้องก็กำลังจะควักมีดมาหวังตัดคอโลกินะครับ แต่โลกิก็เล่นแง่ว่าบริเวณส่วนคอเนี่ยมันไม่ใช่ส่วนหัว ที่สองพี่น้องนี่อยากได้ เพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถตัดคอมันไปได้ ใช้อุบายสารพัดสารเพ ทางฝั่งเทพที่ได้ของวิเศษมาก็เพราะโลกิไปหามาให้ และสิ่งที่มันพูดมาก็มีประเด็น จึงขอให้เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนได้หรือไม่ โดยผลสรุปออกมาเป็นการเย็บปากโลกิเพื่อไม่ให้มันได้พูดจาขี้โม้โอ้อวดอะไรอีกต่อไป และนั่นก็เป็นที่มาของตำนานค้อนโยเนีย และไอเทมอีกหลาย ๆ อย่างในตำนานนอสนั่นเองครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดบริเวณหน้าอกของลาปลาสจะมีข้อความเขียนเอาไว้ใต้สัญลักษณ์ทีมเมทิสว่า Jarngrave ซึ่งมีความหมายว่าถุงมือเหล็ก ซึ่งถุงมือเหล็กนี้เป็นสิ่งที่ทอจำเป็นจะต้องใช้ในการจับค้อนอันทรงพลังของเขา อันเนื่องจากด้ามที่สั้นและพละกำลังอันมหาศาลของค้อน จะทำให้ทอเองก็ต้องมีตัวช่วยบ้าง โดยในประวัติของไอเทมชนิดนี้ก็ไม่ได้มีบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าถูกสร้างขึ้นมาโดยใคร หรือว่าทอได้รับมันมาเมื่อไหร่ เช่นเดียวกับของวิเศษอีกชิ้นที่ทอได้ครอบครองเอาไว้อย่าง making making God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 
Now, in English, it's generally said as Megingjord or Megingjord, Megingjord.
Making Yacht ที่มีความหมายว่าเข็มขัดแห่งพลัง ซึ่งมันเป็นของวิเศษที่อยู่ร่วมเซตเดียวกับยานเกรฟที่จะเพิ่มพลังให้ทอให้ใช้งานมโยเนียได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยเข็มขัดนี้ถูกบรรยายว่าสามารถเพิ่มพลังของทอได้เป็นเท่าตัว และมันก็ถูกเขียนอยู่บนเข็มขัดด้านขวาของลาปลาสเป็นตัวอักษรเล็กๆสีขาวนั่นเองครับ สามอย่างบนร่างกายเนี่ยก็เป็นของวิเศษของทอไปซะ3ชิ้นเลย แล้วร่างใหม่นี้ก็ยังมีให้เห็นประจุไฟฟ้ารอบตัวก็เข้ากับเทพเจ้าแห่งสายฟ้า โดยโยเนียจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความแข็งแกร่ง การปกป้องและความยุติธรรม เพราะว่ามันเปรียบเสมือนตัวที่สื่อถึงความแข็งแกร่งของเทพทอ ในฐานะผู้ปกป้องแอสการ์ดและมิดการ์ดซึ่งก็เหมาะสมกับฮีโร่แบบลาปลาสเป็นอย่างมาก คนต่อไปกับวายร้ายของเราครับเดรก เดรกเนี่ยไม่ได้มีตัวอักษรบอกให้เห็นถึงความเชื่อมโยงได้ง่ายเหมือนกับลาพลาสนัก อีกทั้งมังกรในตำนานนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นทรงมังกรที่เราคุ้นเคยซะทีเดียว แต่มันจะออกแนวพวก serpent หรือไวมากกว่า และตัวที่สำคัญก็จะเห็นอยู่จะมี 3 ตัวก็จะมีจอมุงการ งูยักษ์พันรอบโลกที่เป็นศัตรูตัวฉกาจกับทอ นิดค็อกเวมสัญลักษณ์แห่งความอาฆาตพยาบาทที่อยู่อาศัยที่รากของต้นไม้ยิกดราเซล ร่างของมันใหญ่โตจนสามารถขดพันรอบรากได้และตัวมันก็กัดกินรากของต้นไม้อย่างไม่หยุดหย่อนมังกรหรือหนอนวะเนี่ย และตัวสุดท้ายครับฟาฟเนีย มังกรรักษาสมบัติที่ถูกฆ่าโดยฮีโร่ซีเกิร์ตซึ่งเดรคของเราก็ไม่ค่อยได้จะเชื่อมโยงกับไอ้3ตัวบนเลยใช่ไหมล่ะครับ เรียกว่าสิ้นหวังในการพยายามหาจุดเชื่อมโยงเลยก็ได้แหละถ้าไม่บังเอิญไปเห็นคำคำหนึ่งเข้า ถั่วลันเตา คำนี้ที่แปะอยู่บนอาวุธก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำนี้มันเป็นตัวย่อของอะไรหรือเปล่าเพราะในเมื่อมันแปะอยู่บนอาวุธมันอาจจะเป็นชื่อของยี่ห้อหรืออาจจะเป็นแบรนด์อุปกรณ์อะไรก็ได้ แต่บังเอิญว่าในตำนานนอสดันมีเรื่องราวของถั่วอยู่เหมือนกัน ลองฟังกันดูนะครับ ในตำนานนอสกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งหนึ่งที่มนุษย์ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายและไม่ได้เคารพตัวตนของเทพเจ้า ทอรู้สึกว่าเขาจะต้องจัดการกับเรื่องนี้เขาส่งมังกรเพื่อนของเขาขนถั่วลันเตาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ไปถมที่บ่อน้ำทั้งหมดบนโลกและทำให้บ่อน้ำเหล่านั้นสกปรกและเน่าเสีย แต่มังกรตัวนั้นก็ดันซุ่มซ่ามสักนิดนึงทำถั่วตกลงบนพื้นดินและด้วยความที่พืชชนิดนี้สามารถงอกได้ง่ายแถมยังมีรสชาติที่ดีผู้คนจึงเริ่มปลูกพืชชนิดนี้ทางไร่โดยเชื่อว่าเป็นของขวัญจากเทพทอและถั่วลันเตาจึงได้รับความนิยม ทอเห็นดังนั้นจึงไม่พอใจและส่งคนแคระไปปล้นสะดมและทำลายไร่ถั่วลันเตาทิ้งซะซึ่งก็นี่แหละครับเดรกก็คือรูปแบบมังกรแบบหนึ่ง บวกกับในเรื่องราวนี้ก็เป็นการที่ทอสั่งให้มังกรตัวนี้ไปทำเรื่องไม่ดีที่จะทำให้ผู้คนเดือดร้อนแต่ผลกลับออกมาตรงกันข้ามกลายเป็นว่าผู้คนกลับมีอาหารชนิดใหม่กินและอยู่กันอย่างอุดมสมบูรณ์ซะยิ่งกว่าเก่าก็เหมือนกับเดรกที่ต่อให้เธอคิดว่าเธอจะทำเรื่องชั่วร้ายแบบไหนแต่ผลมันก็กลับออกมาดีไปซะทุกรอบซึ่งนี่ก็เป็นความเชื่อมโยงระหว่างเธอกับตำนานถั่วนี้นั่นเองครับ โดยตอนแรกผมก็พยายามหาจุดเชื่อมโยงมากกว่านี้โดยพยายามไปคิดถึงโลกิแต่มันก็ดันไม่ได้มีอะไรที่สามารถเชื่อมต่อกันได้มากมายนักนอกเหนือจากภาพลักษณ์วายร้ายก็แค่นั้นเองแต่เราก็รู้กันดีนะครับว่าต่อให้เธอบอกว่าอยากจะเป็นตัวร้ายแค่ไหนเนี่ยแต่ในสายตาของใครหลายๆคนครับเธอก็คือนางฟ้าดีๆนี่เอง ต่อไปที่คุณแม่ประจำทีมครับอย่างแม็กซ์เวลล์เนี่ยไม่ได้มีข้อความหรือสัญลักษณ์อะไรบอกให้เห็นชัดๆนะครับอย่างมากสุดก็มีแค่คำว่าเมทิสกับคำว่ามิสซิลิสอยู่เต็มตัวเลยนี่แหละคือแบบจ้าฉันรู้แล้วว่าเธออยู่ทีมไหนบริษัทนี้มันโฆษณาหนักจังวะ แต่จุดที่สังเกตได้ก็พอมีอยู่บ้างครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่ได้สังเกตเองนะแต่เป็นการพูดคุยประเด็นใน live stream นะครับและผมก็ได้คำตอบจากคอมเมนต์ โดยหากเราสังเกตเราจะเห็นได้ว่าแม็กซ์เวลล์เนี่ยจะมีโดรนลำหนึ่งบินอยู่ข้างๆตัวอยู่แล้วในร่างธรรมดานะครับ ทีนี้พอแปลงมาเป็นร่างอัปเกรดเนี่ยเธอจะมีโดรนอยู่2ลำประกบอยู่ซึ่งถ้าหากจะไปนอสแล้วก็สิ่งนี้คาดว่าน่าจะอิงมาจากฮูกินและมูนินอีกาทั้ง2ตัวที่เกาะอยู่บนไหล่ของโอดินโดยอีกา2ตัวนี้ถูกบรรยายว่ามันสามารถพูดได้และจะมีหน้าที่บินไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อนำข้อมูลที่ได้พบเห็นมาบอกกับโอดินซึ่งนั่นก็จะตรงกับโดรนที่สามารถใช้สอดส่องและตรวจสอบที่แม็กซ์เวลล์น่าจะควบคุมผ่านอุปกรณ์ที่ข้อมือของเธอได้ ทีนี้ถ้าบอกว่าการมีโดรน2ตัวแล้วแม็กซ์เวลล์จะเท่ากับโอดินเลยก็คงจะเป็นข้อมูลที่ เหงาๆไปสักหน่อย จากใน live stream เนี่ยลองควานหาดูสักนิดก็จะเจอกับคอมเมนต์ที่บอกเอาไว้ว่าใส่หน้ากากเป็นตาเดียว ความเชื่อมโยงที่ว่ามีตาเดียวจะเป็นโอดินอย่างนั้นเหรอ โอดินเป็นเทพที่แสวงหาความรู้และความเข้าใจในทุกสรรพสิ่ง โดยเขาไม่เกี่ยงว่าจะเป็นจะต้องเสียสละและจ่ายด้วยอะไร ครั้งหนึ่งเขาเคยทรมานไม่ว่าจะเป็นการ ใช้คำว่าอะไรดีวะคอสเพลย์เป็นตุ๊กตาไล่ฝนหรือทดสอบความเป็นมาโซคิสของตัวเองด้วยหลากหลายวิธีการ คืออันนี้ผมต้องเลี่ยงคำนะครับโปรดเข้าใจด้วยไม่งั้นกูเหลืองแน่นอน ซึ่งก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่บ่อน้ำของมิเมียร์ผู้เลื่องชื่อด้านความรู้และสติปัญญารู้ทุกสรรพสิ่งยิ่งกว่าป้าข้างบ้านกูสิซึ่งบ่อน้ำนี้ก็อยู่ท่ามกลางรากของต้นไม้อิกดาซิลและน้ำในนั้นก็สามารถถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับจักรวาลให้กับผู้ที่ดื่มกิน เมื่อโอดินมาถึงจึงขอกินน้ำของมิเมียร์หมายถึงดื่มน้ำจากบ่อน้ำในที่แห่งนี้ซึ่งมิเมียเฝ้าอยู่ ซึ่งมิเมียก็ปฏิเสธและบอกว่าเฉพาะผู้ที่แสวงหาที่ให้ค่าตอบแทนอันสมน้ำสมเนื้อ โอดินจึงควักดวงตาข้างหนึ่งของเขาออกมาและทิ้งลงในบ่อน้ำหลังจากการเสียสละนี้มิเมียก็จุ่มเขาของเขาลงในบ่อน้ำตักน้ำขึ้นมาเสนอเครื่องดื่มให้กับเทพผู้เหลือตาเพียงข้างเดียว ด้วยประการนี้เองทำให้โอดินเป็นเทพที่สามารถเข้าถึงความรู้แจ้งสรรพสิ่งได้แม้จะเหลือตาเพียงแค่ข้างเดียวก็ตาม และเราคงจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าแม็กซ์เวลล์นั้นก็เป็นนักวิจัยของมิสซิลิสและเป็นมันสมองของทีมที่ก็คงจะฉลาดที่สุดในดงนี้แล้วแหละเพราะว่าไอ้สองคนมันก็ นะไม่ต้องพูดถึงหรอก ถ้าหากคิดแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เธอต้องสละไปมันคืออะไรกันล่ะ เสียสละกายเนื้อแล้วมาเป็น Nikke เป็น Metis หรือเป็นนักวิจัยเหมือนคนอื่นๆ หรือสละศีลธรรมที่ยอมมองข้ามเรื่องเลวร้ายที่หัวหน้าตัวเองได้กระทำลงไป อันนี้ก็แล้วแต่จะตีความนะครับเธออาจจะไม่ได้เสียสละอะไรก็ได้สนุกสนุกกันไปนะครับไม่ได้มีผิดไม่ได้มีถูกซะทีเดียว อ้ออันต่อไปก็น่าสนใจครับผม จากในคอมเมนต์ในไลฟ์นะครับเอาจริงๆตอนยิง beam รวมพลัง3คนในเนื้อเรื่องก็เป็นสีรุ้งเหมือนสะพานรุ้งของนอร์ทนะ เอาจริงๆผมยังมองว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะบอกเป็นแบบนั้นได้นะอันนั้นคือมันสะพานรุ้งไงแต่ก็เอาเถอะลองคิดกันเล่นๆแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงสะพานบริฟอร์ดสะพานที่เชื่อมระหว่างมิดการ์ดกับแอสการ์ดซึ่งก็คือแดนมนุษย์กับแดนแห่งเทพ สะพานนี้สร้างด้วยเหล่าทวยเทพและเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแอสบริดจ์ อยู่ภายใต้การคุ้มกันของเทพแฮมดาวในช่วงแร็กนาล็อกเหล่ายักษ์จะฝ่าแนวป้องกันของแฮมดาวและข้ามสะพานเพื่อบุกโจมตีแอสการ์ดและมาสังหารเหล่าเทพโดยในยามปกติเหล่าเทพก็มักจะขี่ม้าข้ามสะพานนี้นะครับยกเว้นทอเทพเจ้าสายฟ้าที่แข็งแกร่งและกล้าหาญมากจนสามารถลุยน้ำลึกที่คั่นระหว่างสองอาณาจักรได้ ก็นะทางดีๆมีมันก็ไม่เดินนะ ด้วยความที่สะพานนี้มันเป็นสะพานระหว่างเขตแดนของมนุษย์กับเทพ ไม่ได้เหมือนกับ Nikke Over Spec ทีม Metis ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มนุษย์จะทำได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีที่สูญหายใดๆ นี่ก็เปรียบเสมือนการที่มนุษย์กำลังก้าวเข้าใกล้สิ่งที่ไม่อาจต่อกรได้ไปทีละนิดโดยพลังของทีม Metis และแอบสูตที่แข่งกันมาแหมเป็นตุเป็นตะจริงๆเลยกูมาลงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย โอเคเอาละอีกบริษัทหนึ่งทำอะไรอยู่กันนะ พวกคุณอาจจะนึกไม่ออกนะครับว่าทีมกาแฟมันจะไปมีร่างอัปเกรดเหมือนชาวบ้านเขาได้ยังไง แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าทีมที่เก่งในการต่อสู้ที่สุดเนี่ยคงไม่ใช่คาเฟ่สวิตตี้แต่ควรจะเป็น Underworld Queen เนี่ยสิ ขนาด Ice Dragon Saga นะครับยังมาเป็นลูกน้องใกล้ตัวมัสแตงเลยต่อให้มันจะเอาจริงเอาจังไม่ได้เพราะมันเป็นแค่เรื่องในหัวของกิโยตินก็เหอะ หรือไม่แน่นะครับอาจจะมีม้ามืดสักทีที่จะมาเป็น Over Spec ตัวต่อไปของเตตราก็ได้ เราไม่รู้เลยครับว่ามันจะเป็นใครกันแน่ได้แต่รอติดตามกันต่อไปอะนะ จากจุดที่สามารถสังเกตได้ในตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่รู้ว่าในอนาคตสมมุติว่าถ้ามันเอาทีม Metis ร่างนี้เข้าเกมมาแล้วเราจะได้เห็นอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่แต่นั่นก็จะนำมาซึ่งคำถามที่ว่าเพราะเหตุใดกันหนอตอนแรกที่ชื่อทีมมาจากกรีกและชื่อสมาชิกมาจากสมการและการคำนวณพลิกมาเป็นตำนานนอร์สเฉยเลย คงต้องถามเยเพียกซูเอินแล้วล่ะนะ และนั่นก็คือข้อมูลความเกี่ยวข้องระหว่างตำนานนอสและทีม Metis ร่างใหม่ถึงแม้จะยังไม่ได้มีเนื้อหาเต็มๆเปิดเผยออกมาแต่นี่ก็เป็นจุดที่เราสามารถสังเกตและเข้าใจมาในเบื้องต้นได้ต้องขอบคุณสมาชิก DLC ทุกรุ่นทุกท่านที่สนับสนุนกันมาในจุดนี้ด้วยนะครับอย่างที่ว่าไปผมกำลังพยายามจะเอาตัวเองกลับมาอยู่ในจุดที่ลงคลิปได้บ่อยกว่าที่ผ่านมาโดยข้อมูลต่างๆที่ได้กล่าวไว้ในคลิปนี้ไม่ได้ยืนยันซะทีเดียวว่าสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างมันจะถูกต้องเสมอไปเพราะว่าตำนานนอสได้ถูกเล่าไว้หลายแบบและก็มีหลายแหล่งที่มาที่ข้อมูลอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเสพสื่อ อีกทั้งผมเองก็ไม่ได้ไปนอนอยู่ใต้เตียงประธานคิมผมก็ไม่ได้รู้ในเรื่องเกมทั้งหมดหรอกครับแค่ใช้การสังเกตและการพูดคุยกับคนอื่นทำให้ได้รับข้อมูลมากยิ่งขึ้นดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสามารถสังเกตเห็นจุดที่น่าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมหรือข้อผิดพลาดใดๆก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับไว้พบกันอีกที่ Laboratory of Probation ผม Direlore ก็ต้องขอตัวไปก่อนฮ่าๆสวัสดีครับ